วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องส่วนต่อขยายของ Flaticon ซึ่งทำง่ายๆและฟรีทำให้ present เราสวยงาม เป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ต้องเปิด Google ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเข้างานของเราที่เราเคยทำไว้ ไปที่ เก้า จุดมหัศจรรย์ขวามือบนสุดนะครับ มาที่สไลด์ด้านล่างสีเหลืองไอคอนนะครับ ในส่วนที่เข้ามาในส่วนนี้แล้วเนี่ย เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ หรือจะเรียกสไลด์ที่เราทำไว้แล้วมาก็ได้ ในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกส่วนที่ผมทำไว้แล้วใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ส่วนส่วนเพิ่มเติมเราก็ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดตัวส่วนส่งเสริมขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาหลากหลายเลยให้เราเลือก เราจะเลือกอันไหนก็ตามใจเราเลย แต่ผมแนะนำไปที่ส่วนของ Icon for Slide นะครับ และ and Doc นะครับ พิมพ์แล้วก็เลือกมันนะครับ แล้วก็มาที่ซ้ายสุดในส่วนของ Flaticon ที่เราแนะนำกันในวันนี้ ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับ ซึ่งขอแนะนำเลยไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดที่ไหน ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ โอเค หลังจากที่มันขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะทำการติดตั้งนะครับ ไปที่ส่วนของติดตั้งที่มันเขียนว่าติดตั้งตรงนี้นะครับ กดคลิก แล้วก็โอเค ต่อไปนะครับ มันก็จะถามเราว่าให้อ้างอิงถึง Gmail ไหน เราก็ใช้ Gmail ที่เราทำนี่เลยนะครับ เลือก แล้วก็จะถามว่าให้ลิงก์อนุญาตให้เข้าถึงในส่วนต่างๆนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าเราคิดว่าโอเคไม่มีปัญหาเราก็กดอนุญาตเข้าไปนะครับ หลังจากอนุญาตแล้วเนี่ยมันก็จะทำการลิงก์สักครู่หนึ่งก็จะอธิบายว่ามันก็จะมาในส่วนของชีต Google Sheet ด้วยนะครับ ว่าอยู่ในส่วนของ Add-in นะครับ ของ Document ด้วยนะครับ ในส่วนของแล้วก็ส่วนของสไลด์ที่เราต้องการนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในส่วนของ Add-in นะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ มันก็จะอธิบายว่าส่วนนี้มันก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ อย่าไปเปิดตรงจุดอื่นๆนะครับ เสร็จสิ้นก็ปิดไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ ส่วนส่งเสริมก็จะช่วยเราทำงานให้มีภาพสวยๆให้กับสไลด์เราได้ง่ายยิ่งขึ้น มาที่ส่วนเสริม แล้วก็คลิกลงมาเลือกมันเลยนะครับ มันก็จะปรากฏทางด้านขวามือ โอเค มันยังไม่ขึ้นเลยมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะปิดเปิดใหม่หรือเรา search ก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ผมลอง search เล่นๆดูก่อนนะครับ ว่าจะเอาอะไรดี นึกไม่ออกลองพิมพ์นี่ดูก่อนนะครับ อ่ะ พิมพ์ใหม่ดีกว่า อ่ะ ลิงก์ก็มีภาพลิงก์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอาไหนดี ก็เลือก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 ลองดู ฟรีก็มีนะครับ ส่วนเสียตังค์ถ้าเกิดมันพิเศษมากๆเลยก็อาจจะมีค่าบริการ แต่บอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสียตังค์นะครับ โอเค อันนี้ไม่เอาดีกว่า เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราหาคำอื่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ส่วนเสริม แล้วก็เลือกตรงนี้เข้ามานะครับ เอาลอง search แล้วกัน โอเค มันมาละ เลือกอะไรดี เลือก Gmail แล้วกัน คลิก Gmail มันก็จะบอกภาพ Gmail นี่มา เราก็เลือกขนาด ขนาดเราก็เลือกตรงนี้ว่ากี่พิกเซล ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เราลองเลือกขนาดเล็ก มันก็จะปรากฏภาพเล็กทางด้านซ้ายมือในส่วนของสไลด์เรานะครับ สักครู่นะครับ ปุ๊บ มาละนะครับ โอเค เล็กมากๆเลย เราเลือกใหม่ดีกว่าให้มันใหญ่ขึ้น ปุ๊บ โอเค อ่า อันใหญ่ก็มาละ เราก็ย่อขยายก็ได้เลยตามใจนะครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องก๊อปภาพมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเสริมมีภาพที่เราต้องการเยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ เพื่อจะตกแต่งให้ดูสวยงามนะครับ สามารถทำง่ายๆนั่นเอง โอเค ลองดูนะครับ มีอื่นๆอีกมากมาย ลองดูเป็นอะไรดีอะลองอะไรดี อันนี้ละกัน อ่า มีให้เลือกสีด้วยนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ตามต้องการนะครับ โอเค ถ้าชอบพอใจอันไหนก็เลือกปุ่มสีเขียวเพื่อโชว์ทางด้านสไลด์นี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ present เราก็จะสวยงามขึ้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ